บทที่ 20 อาการณขณะปัญญาเกิด การที่คนในสังคมคิดว่าการมีชีวิตและการใช้ชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยสายสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ในทำนองที่ปรากฏความรู้สึกในใจว่า สายสัมพันธ์พาให้เกิดทางรอดต่อปัญหา พาให้เกิดความช่วยเหลือ พาให้เกิดการได้รับอภิสิทธิ์ต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะอำนาจบารมีของคนที่เราสร้างสายสัมพันธ์ด้วย ทำให้คนหลงผิด และไม่เข้าใจนิยามที่เป็นสัจจะที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ซึ่งผมบอกกับท่านไปแล้ว ว่าประโยคนี้มีความหมายที่ลึกซึ้ง ที่หมายถึงคนกำลังอยู่ในฐานะของการพึ่งพาปัญญาของตนเองโดยไม่ปรากฏตัวตนของคนคนนั้นในทางความคิดหรือว่าอุปทานขึ้นการพึ่งพาตนเองจึงวางอยู่บนอาการวางเฉย เฉยเมยต่อความโลภ เฉยเมยต่อความโกรธและความหลง อาการเฉยเมยที่ดำรงอยู่และเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันขณะ เพราะณขณะของการไม่ปรากฏตัวตนของคนคนนั้น คนจะไม่มีอาการของการคิดเพื่อกูเพื่อประโยชน์ของกู เพื่อพวกพ้องของกู คนจึงไม่มีในขณะนั้น จะมีก็แต่เพียงปัญญาที่คลอดความถูกต้องต่อการกระทำเรื่องต่างๆโดยไม่ห่วงใยต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่ามันจะเลวร้าย ก็ไม่ได้อยู่ในอาการสนใจอะไร เพราะความถูกต้องเป็นสัจจะ ไม่ต้องการที่อยู่อาศัย ไม่ต้องการการได้รับความเห็นด้วย ไม่ต้องการการถูกครอบครองเป็นเจ้าของ ความถูกต้องจึงเป็นสัจจะความจริงที่อยู่ฝ่ายข้างของธรรมที่ใช้เพื่อการดำเนินชีวิตการแก้ปัญหาในชีวิตและการพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ มีเรื่องแปลกที่คนจำนวนมากไม่เข้าใจ ว่าการพึ่งพาตนเอง โดยเลิกสนใจการสร้างสายสัมพันธ์กับผู้คนในเชิงหวังผลประโยชน์ จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้อย่างไร ประเด็นนี้หากจะอธิบายให้ท่านเข้าใจ ก็คงอธิบายได้ว่า เมื่อคนเกิดอาการพึ่งพาปัญญาของตนเอง คนจะเกิดอาการมีดวงตาเห็นธรรม เห็นว่าน้ำน่ะไม่ใช่น้ำ เห็นว่าเงินน่ะไม่ใช่เงิน เห็นว่าคนไม่ใช่คน เห็นทุกสรรพสิ่งไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เห็นทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา เห็นทุกสิ่งเป็นทุกข์เพราะต้องแตกสลาย ดำรงอยู่อย่างมีเสถียรภาพไม่ได้ ถือเป็นการเห็นความจริงด้วยการไม่ได้ใช้ตามอง แต่ใช้จิตมอง ทำให้คนคลายความยึดมั่นถือมั่นต่อทุกสิ่ง เมื่อคลายความยึดมั่นถือมั่นได้ คนจะเกิดอาการของความเข้าใจ หรือที่ผมบอกกับท่านมาโดยตลอดว่า เป็นอาการของคนเกิดปัญญา ปัญญาจึงเป็นเสมือนเข็มทิศนำทางพาให้เรือหรือว่าชีวิต เคลื่อนไปสู่เป้าหมายที่เป็นความสำเร็จ โดยไม่ต้องมีกัปตันก็คือสมอง ปัญญากลับจะเป็นกัปตันเสียเอง นี่เอง คือภาวะที่เรือแล่นไปสู่เป้าหมาย โดยไม่ต้องมีคนขับเรือที่คิดว่าจะขับเรือไปอย่างไร ซ้ายหรือขวาดีมันจะไม่เกิดอาการลังเลสงสัย เมื่อไม่มีคนขับเรือ หรือว่าความคิดที่คลอดออกมาจากสมองที่ไม่มีจิตทำงานร่วมด้วย มีแต่เพียงความเข้าใจหรือว่าปัญญา ก็คือจิตกับสมองทำงานร่วมกัน ถือเป็นภาวะที่ไร้ตัวตนไร้อุปทาน จิตณขณะนั้นคลายความยึดมั่นถือมั่นลง ปรากฏอาการไร้ตัวกูของกู คงเหลือแต่เพียงความถูกต้องสถานเดียว และความถูกต้องสถานเดียวนี่แหละ เป็นผลผลิตของปัญญา ที่ไม่แคร์ต่อผลลัพธ์ที่จะกระทบตัวเจ้าของสมอง อาการไม่แคร์สังคมที่สาดใส่เสียงวิพากษ์วิจารณ์จึงเกิดขึ้น แบบที่ไม่มีความจำเป็นต้องอดทนกดเก็บความรู้สึกไม่ให้โกรธออกมา เพราะเจ้าตัวจะอยู่ในอาการที่ไม่มีพื้นที่ในสมองส่วนใด ให้ต้องนึกคิดไปกับกระแสวิจารณ์ เข้าทำนองว่าได้ยินเหมือนกับไม่ได้ยิน หรือหูก็สักแต่ว่าได้ยินเสียงตาก็สักแต่ว่าเห็นรูปจมูกก็สักแต่ว่าได้ดมกลิ่น ลิ้นก็สักแต่ว่าได้รับรสกายก็สักแต่ว่าสัมผัสกับอาการร้อนหนาว ใจก็สักแต่ว่าพอใจหรือไม่พอใจ ซึ่งจะไม่เกิดอาการปรุงแต่งทางจิตต่อ ให้กลายเกิดมาเป็นความรู้สึก หรือเวทนา พาให้เกิดตัณหา และเกิดตัวตนหรืออุปทานในที่สุด ที่ซึ่งปัญญาจะหายไป เพราะเมื่อเกิดอุปทานแล้ว จิตจะทำงานร่วมกับสมองไม่ได้ ภาคผนวกท้ายบท จงรู้จักตัวเองคำนี้หมาย มีดีร้ายอยู่เท่าไรเร่งไขขาน ข้างฝ่ายดีมีไว้รีบไขลาน ข้างฝ่ายชั่วรีบประหารให้หมดไป จงรู้จักตัวเองคำนี้หมาย ว่าในกายมีกิเลสเป็นนายใหญ่ จึงได้เปรียบแต่จะทำบาปกรรมไป ต่อควบคุมมันได้จึงรักบุญ จงรู้จักตัวเองคำนี้หมาย ว่ามันไร้ตัวตนมัวแต่หมุน ไปตามเหตุตามปัจจัยที่สายรุน พ้นบาปบุญชั่วดีมีนิพพาน ประพันธ์โดย ท่านพุทธทาสภิกขุ